ชาวบ้านทุ่งหมาหอนกำลังเดือดร้อนผีปอบอาละวาดหนัก ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ ผีไม่มีในโลก
พวกมึงจะยืนตรงนั้นอีกนานไหมกูเมื่อย
คนใช่ไหม
คนครับเนน
เนนพ่องเนี่ยพระ หลังจากที่ปอบอีวึงอาละวาด พระก็อยู่ไม่ได้ ชาวบ้านก็อยู่ไม่ได้
คุณพระห้อยเสีย
อาตมาเลี้ยงไว้เอง
ไอ้วึงน่ะมันเป็นปอบ
ผมบ่เสื้อ เป็นไปบ่ได้
กับมึงน่ะหลงมักอีวึงมันมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ถึงมันจะเป็นเธอ สุดท้าย
มึง
บ่มีเครื่องซอยหายใจมายื้อชี
คิดเองใช่ไหมว่ายีวึงอ่ะ ชอบมึง
วิตว่ามันบ่มีวิธี ได้ใจเขา
จับอีวึงมาทำไม
กูจะเอาอีเหวิงเนี่ยมาแทนปอบตัวเก่า มันจะได้เป็นทาสกูตลอดไป
หลวงพ่อทำได้ไงอ่ะ
หวายแช่เยี่ยวเจ็ดกระเจียวหลวงพ่อ